พี่ติ๊กไม่กลัวคนเขามองว่าพี่ติ๊กงมงายหรอ
ผมบุคคลที่3ผมไม่เอามาคิดเป็นประเด็นถ้าอาจารย์ไปแคร์กับสิ่งเหล่านี้อาจารย์จะเป็นทุกข์
พองานตกงานไม่ค่อยมีก็ผันตัวเองมาเป็นหมอดู
ผมแค่บอกว่าเป็นไกด์ในการดำเนินชีวิตแค่นั้นเองแต่สิ่งที่ดีที่สุดคือหนึ่งคุณต้องมีพื้นฐานของความดีก่อน
จริงไหมคนบางคนก้าวเข้ามาในชีวิตเราก็มีวาระชีวิตนะ
ผมก็งงกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมเหมือนกันว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้คนอื่นเขาไม่เห็นเป็นเลย อธิบายคำว่ารัก มันคืออะไร
ความรักคือน้ำผึ้งคือน้ำตาคือยาพิษ
น้ำผึ้งกับส่วนน้ำผึ้งเลยอาจารย์
เอาเหรอ
น้ำผึ้งกับส่วนน้ำผึ้ง
ยิ่งศักดิ์ จงเลิศเจษฎาวงศ์
อาจารย์เขียนลักษณะนี้ให้ระวังเรื่องการผ่าตัด
เหรอ
อาจารย์ไปตรวจร่างกายนะถ้าไม่เจออะไรให้ถีบเลย
อ๋อนี่คือลายเซ็นของหนูใช่ไหมคะ
ผมเอาว่าอาจารย์เปลี่ยนไม่เกินเดือน เดี๋ยวอาจารย์จะโทรมาหาผม
คนดังนั่งเคลียร์ที่ช่อง starmax แซบทั้งช่อง